คิมเบอร์ลี่ เผยสาเหตุงดรับงานละคร เตือนอย่าหาทำแบบนี้ นับถอยหลังเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วสำหรับนางเอกดัง คิมเบอร์ลี่ และจากที่ทราบกันว่าเธอนั้นก็ได้สร้างเรือนหอกับว่าที่สามีแล้ว หมาก ปริญ และเดือนหน้าบ้านของทั้งคู่ก็จะเสร็จแล้วด้วย รวมๆราคาทั้งหมดแล้วเกือบร้อยล้านบาท นอกจากนี้สาวคิมได้เตือนว่าใครก็ตามที่จะสร้างบ้านพร้อมจะจัดงานแต่งไม่ควรเลย เพราะเหนื่อยมาก โชคดีที่ตนพักงานละครเพื่อจัดการเรื่องสร้างบ้านและเตรียมงานแต่ง